ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่หนึ่งร้อยสิบหก อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
ความว่าและพวกเขากล่าวว่า อัลลอฮ์ทรงมีบุตร มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ สิ่งที่มีอยู่ในชั้นฟ้าและแผ่นดิน ล้วนเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ทั้งสิ้น ทุกสิ่งเป็นผู้จำนนต่อพระองค์ คำอธิบายของอายะนี้ พระองค์อัลลอฮ์ทรงเริ่มต้นอายะนี้ด้วยการกล่าวถึงคำโกหกใส่ใครของชาวนาซอรอ รวมถึงชาวยะฮูดและบรรดาผู้ตั้งภาคีที่มีต่อพระองค์ว่า พระองค์อัลลอฮ์ทรงมีบุตร โดยบรรดาชาวนาซอรออ้างว่าอีซาคือบุตรของอัลลอฮ์ ส่วนบรรดายะฮูดก็กล่าวว่าอุเซสคือบุตรของอัลลอฮ์ ขณะที่บรรดาผู้ตั้งภาคีอ้างว่ามาลาอิกะห์ก็คือธิดาของอัลลอฮ์ แต่พระองค์ทรงกล่าวว่ามหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ ทั้งนี้เพื่อยืนยันว่าพระองค์ทรงบริสุทธิ์จากคำกล่าวอ้างทั้งปวง ยิ่งไปกว่านั้น พระองค์ทรงปฏิเสธคำกล่าวอ้างของพวกเขาไว้อีกหลายอายะด้วยกันเช่น
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
ความว่าผู้ทรงเริ่มสร้างฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน อย่างไรเล่าที่พระองค์จะทรงมีบุตร โดยพระองค์ไม่เคยมีคู่ครอง พระองค์ทรงสร้างทุกๆสิ่ง และพระองค์ทรงรอบรู้ทุกๆสิ่ง ซูเราะห์อันอันอาม อายะที่หนึ่งร้อยหนึ่ง
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
ความว่าและพวกเขากล่าวว่าผู้เมตตานั้นมีบุตรแน่นอนว่าพวกเจ้าได้นำมาซึ่งสิ่งที่เป็นความเลวร้าย ฟ้าทั้งหลายเกือบจะถล่มแผ่นดินจะทรุดตัวลงไปและภูเขาก็เกือบจะแตกเป็นเสี่ยงๆที่พวกเขาอ้างว่าผู้ทรงเมตตานั้นมีบุตรซึ่งไม่บังควรเลยที่ผู้ทรงเมตตาจะมีบุตรไม่มีผู้ใดเลยที่อยู่ในฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนอกจากเขาจะมายังผู้ทรงเมตตาในฐานะบ่าวแน่นอนว่าพระองค์ทรงรอบรู้เกี่ยวกับพวกเขาและทรงนับพวกเขาอย่างละเอียดและทุกคนในหมู่พวกเขาจะมาหาพระองค์ในวันกิยามะห์โดยลำพังซูเราะห์มัรยัมอายะที่แปดสิบแปดถึงเก้าสิบห้า
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ความว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดพระองค์คืออัลลอฮ์ผู้ทรงเป็นหนึ่งเดียวอัลลอฮ์ทรงเป็นที่พึ่งพระองค์ไม่ทรงเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดและพระองค์ไม่เคยถูกกำเนิดและไม่มีผู้ใดเสมือนพระองค์ซูเราะห์อัลอิคลาสอายะที่หนึ่งถึงสี่ส่วนคำรายงานจากหะดีษกุดซีโดยอับดุลลอฮ์อิบนิอับบาสกล่าวว่าจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอัลลอฮ์ผู้ทรงสูงส่งกล่าวว่ากัซซบนีอิบนุอาดัมวะลัมยะกุลละฮูซาลิกะวะชะตะมะนีวะลัมยะกุลละฮูซาลิกฟะอัมมาตักซีบุฮูอียายะฟะซะอะมะอันนีลาอักดิรุอันอุอีดะฮูกะมากานะวะอัมมาชะตมุฮูอียายะฟะกอลุฮูลีวะลดุนฟะซุบฮานีอันอัตตะคิซะซอฮิบะตันเอาวะลดันความว่าลูกหลานอาดัมได้โป้ปดต่อข้าทั้งๆที่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเขาด่าทอข้าทั้งๆที่ไม่ได้เป็นเช่นนั้น การที่เขาโป้ปดต่อข้าคือการอ้างว่าข้าไม่สามารถที่จะนำเขากลับมาอีกครั้งที่เคยเป็นส่วนที่เขาด่าข้าก็คือคำพูดของเขาที่ว่าข้ามีบุตรแต่ข้าบริสุทธิ์ในการที่จะมีคู่ครองและบุตรซอฮีฮ์บุคอรีหะดีษเลขที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง การกล่าวอ้างว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงมีบุตรหรือธิดาหรือมีคู่ครองเป็นการกล่าวเท็จต่อพระเจ้าผู้ทรงสร้างและสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นอยู่ในฐานะสิ่งถูกสร้าง ซึ่งทั้งหมดนั้นย่อมสยบต่ออัลลอฮ์ คำว่ากอนิตูนะ มีความหมายในทางภาษาว่าบรรดาผู้ภักดีส่วนความหมายในอายะนี้ท่านอิบนูอาบีฮาติมกล่าวว่าท่านอบูซาอีดอัลอัชยะห์เล่าให้เราฟังว่าท่านอัสบาตเล่าให้เราฟังว่าจากท่านมุตัรริฟ จากท่านอาตียะห์จากท่านอิบนีอับบาสกล่าวว่าคือบรรดาผู้ที่ละหมาดหรือขอพรท่านอิกริมะห์และท่านอบูมาลิกกล่าวว่าทุกสิ่งเป็นผู้จำนนต่อพระองค์หมายถึงยอมจำนนต่อพระองค์ด้วยการถวายสักการะท่านซะอีดบินยูเบตกล่าวว่าทุกสิ่งเป็นผู้จำนนต่อพระองค์คือความบริสุทธิ์ใจท่านรอเบียบินอานัสกล่าวว่าทุกสิ่งยืนขึ้นต่อหน้าพระองค์ในวันกิยามะห์ท่านซุดดีกล่าวว่าทุกสิ่งเป็นผู้จำนนต่อพระองค์ทุกสิ่งสวามิภักดิ์ต่อพระองค์ในวันกิยามะห์ท่านคอซิฟได้รายงานจากท่านมุจาฮิดว่า ทุกสิ่งเป็นผู้จำนนต่อพระองค์อัลลอฮ์หมายถึง เป็นผู้ที่เชื่อฟังเช่นกล่าวว่าจงเป็นมนุษย์แล้วมันก็เป็นตามที่สั่ง หรือจงเป็นลาแล้วมันก็จะเป็นตามที่สั่งอิบนูอาบีนะญิฮ์กล่าวว่าจากท่านมุจาฮิดทุกสิ่งเป็นผู้จำนนต่อพระองค์หมายถึงเป็นผู้เชื่อฟังเขากล่าวว่าการภักดีของผู้ปฏิเสธศรัทธาคือเงาของเขาสุญูดแต่ตัวของเขาขัดขืนอิบนูจารีดได้เลือกเอาคำอธิบายของท่านมุจาฮิดและรวบรวมคำอธิบายของท่านอื่นๆไว้ด้วย คือหมายถึงการสวามิภักดิ์และการสยบต่อพระองค์อัลลอฮ์นั้น คือทางด้านนิติบัญญัติและการกำหนดดังที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
ความว่าและผู้ที่อยู่ในฟากฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินต่างก็สุญูดต่ออัลลอฮ์ด้วยภักดีและจำนนและล่มเงาของสิ่งเหล่านั้นก็สุญูดด้วยทั้งยามเช้าและยามเย็น ซูเราะห์อัลเราะดูอายะที่สิบห้าโปรดดูตัฟซีรอิบนุกะซีรเล่มที่หนึ่งหน้าที่สามร้อยสี่สิบเก้า